Days are breezy. We can take it easy at the dream house. At the dream house. Forever friends, forever sun, forever Ken, forever young. Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house.
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ๊ยเจอละพี่บาร์บี้เธอทำอะไร อ๋อ ฉันหาสมุดอยู่น่ะ ฉันจะทำรถใหม่ให้เคนน่ะ ฉันไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยทำรถใหม่ให้เคนแล้วกัน เออ จริงๆ ฉันไม่อยากเปลืองตังค์น่ะ ฉันก็เลยทำแบบนี้นะ ก็ทำไม่เป็นก็ทำทำไปก่อน จริงเหรอคะ ช่วยบ้างก็ดีนะ ฉันขอบ้าง ดีไหมคะ จริงนะ ฉันก็ว่าเหมือนควรที่จะช่วย งานนี้ต้องช่วยแล้วล่ะ ต้องทำรถสีทอง ว้าว ว้าว สุดยอด พี่เคน พี่เคน มาเล่นเกมกับหนูหน่อยค่ะเอ้ยวันนี้น่าเบื่อมากเลยไม่รู้ทำอะไรก็เลยอยากมาเล่นเกมกับพี่เคนนะคะเดี๋ยวนะนะ ก็ได้ก็ได้เข้ามาเลยเข้ามาเร็ว เยี่ยมเลย ไป แผนตามกฎ จริงๆ รถเคนก็สวยอยู่แล้วนะ ใช่ ก็จริงนะ จับป้องแล้วหนึ่ง เห็นไหมคะ หนูเล่นเก่ง โอ้ อะไรเนี่ย เกมนี้ดีไหม ไม่ เกมนี้ดีปะไม่ เกมนี้อ๋อโอ้ตรงนี้ดีนะเนี่ยแต่คนที่จะดัดแปลงเธอทำได้ยังไงเขียวทั้งคันเลย นี่ต้องแบบนี้เท่ๆหน่อย มันเท่ไปไหมอ่ะ นี่ต้องแบบนี้ด้วย เห็นไหมโอ้ฉันจะรอดไหมในวันนี้หนูได้มาแล้ว มาค่ะเล่นกันเลยตรงนี้นะในเจ็บไพ่เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแหละนี่เธอจะเอาไปไหนน่ะ ว้าว สวยไปเลยอะปากกระเป๋ายิงจุบ เอาอีกทีปากกระเป๋ายิงจุบ ก็ได้ นั่นเสียงอะไรน่ะ ใครสตาร์ทรถฉันเหรอว้าไม่มีอะไร Oh my god เออเอออิงชับมันสวยมากเลยอะตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย ว้าว my god อู้ตรงนี้ดีมากเลย เออสีทองทำไปได้ยังไง ใครทำมาดูสิ ฉันเอง มันสวยมากเลยเธอประดับรู้ได้ยังไงน่ะ สุดยอดไปเลย ดีมาก ดีไหม ดีมาก ดีไหมเว้ยฝดเถอะ ไหนลองขับดูสิ ได้เลยนะตรงนี้ใช่ไหมขับ ว้าวไปไม่ไป เป็นอะไรอีกแล้วมันไม่ไปเนี่ย ฮะ